เริ่ม อืม อืม เก่งมาก อ่าพอยัง
ยัง
อ่าเอาให้ทั่วเลยเหรอ โอเค <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะใส่หมู หมูหยองอ่า พอยัง อ่า
พอแล้ว
ขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง อ่าทาอีกแผ่นอืม เดี๋ยวป้องต้องทำให้พ่อด้วยนะเนี่ย พ่อชอบกินมากเลย
ว่า
อืม อืม อ่าได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคประกบกันเลยครับ เอาช้อนวางก่อนก็ได้ครับลูก ใช่ เอาให้ตรงเอาให้ตรงโอ้ อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออกัดกัดกัดเลยกัดเลย <laughs> อย่าป้องต้องทำให้พ่อกินด้วยนะรู้ป่ะ โอเคไหม เยี่ยมอ่ะ เยี่ยมไหม เฮ้ยไปโชว์พ่อดีกว่า อืมอร่อยไหม ใช้ได้ไหม อืม
อร่อย
อืม